ในทุกยุคของสยาม ราชบัลลังก์คือศูนย์กลางแห่งอำนาจ แต่ในเงามืดเบื้องหลังนั้น ยังมีผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ขับเคลื่อนและกำหนดทิศทางของแผ่นดิน ขุนนาง ผู้จงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวในนาม แต่บางครั้งก็กลายเป็นผู้โค่นและราชบัลลังก์เสียเอง เบื้องหลังการเมืองในวังหลวงที่ไม่เคยถูกเล่าในตำรา วันนี้ ย้อนสยามเรื่องจริงจากอดีต จะพาคุณย้อนกลับไปดูว่า ใครกันคือขุนนางผู้ล้มกษัตริย์ และอำนาจในเงานั้นได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์สยามไปอย่างไร ในหน้าประวัติศาสตร์ไทย เรามักจำภาพพระมหากษัตริย์ ในฐานะศูนย์กลางอำนาจสูงสุด แต่ในทุกยุคสมัยของสยาม ใต้เงาของราชบัลลังก์ยังมีขุนนางอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ขับเคลื่อน ท้าทาย และบางครั้งก็โค่นอำนาจนั้นลงด้วยมือของพวกเขาเอง นี่คือเรื่องจริงที่ไม่ค่อยมีใครเล่า เรื่องของขุนนางผู้โค่นและราชบัลลังก์เบื้องหลังการผลัดแผ่นดิน ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตา แต่คือเกมแห่งอำนาจ ความทะเยอทะยาน และการเมืองในวังหลวงที่แหลมคมยิ่งกว่าดาบใดในสนามรบ บทที่ 1 ขุนนางในสังคมโบราณ เสาหลักหรือเงาอำนาจ ในทุกอาณาจักรที่มีระบบกษัตริย์ ขุนนางคือเสาหลักที่ค้ำจุนราชบัลลังก์ แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็อาจเป็นเงาอำนาจที่ทำให้บัลลังก์นั้นสั่นคลอนได้เช่นกัน รากของคำว่าขุนนาง คำว่าขุนนางในภาษาไทยโบราณ หมายถึงผู้มีศักดินา หรือผู้ได้รับพระราชทานตำแหน่งจากพระเจ้าอยู่หัว ในระบบอยุธยา ตำแหน่งขุนนางไม่ได้ได้มาเพราะสายเลือดเสมอไป แต่ได้มาจากความสามารถ ความภักดี หรือการรับใช้แผ่นดิน ระบบนี้เรียกว่าศักดินา เป็นนกลไกควบคุมสังคมที่ละเอียดและทรงพลังที่สุดในยุคโบราณ ศักดินาไม่ใช่แค่ค่าที่ดิน แต่คือค่าศักดิ์ที่แสดงว่าคนนั้นอยู่ลำดับใดในอำนาจของสังคม และสามารถใช้ศักดินาในการตัดสินความผิด ความดี ความสามารถรับราชการ หรือแม้แต่คดีความ ดังนั้น ศักดินาจึงเป็นเหมือนเครื่องมือกำหนดอำนาจ ส่วนขุนนางคือผู้ถือเครื่องมือนั้น โครงสร้างอำนาจในราชสำนัก ในสมัยอยุธยา ราชสำนักแบ่งอำนาจออกเป็นสองสายใหญ่ ฝ่ายหน้า สมุหกลาโหม ดูแลการทหาร ป้องกันประเทศ และควบคุมหัวเมืองฝ่ายใต้ ฝ่ายใน สมุหนายก ดูแลราชการพลเรือน การเก็บภาษี การค้าขาย และหัวเมืองฝ่ายเหนือ สองตำแหน่งนี้คือหัวใจของระบบราชการโบราณ และเป็นเสาหลักคู่ขนานกับอำนาจของพระเจ้าอยู่หัว กษัตริย์อาจเป็นศูนย์กลางทางจิตใจ แต่ขุนนางเหล่านี้ คือกลไกที่ขับเคลื่อนจริงของประเทศ ในพระราชพงศาวดารมีคำกล่าวว่า ราชอาณาจักรเปรียบเหมือนเรือใหญ่ พระเจ้าอยู่หัวคือเจ้าของเรือ ส่วนขุนนางคือผู้ถือพาย ถ้าผู้ถือพายไม่ขยับ เรือก็ไม่อาจแล่นไปได้
นี่คือภาพแทนที่ชัดเจนว่า ในขณะที่กษัตริย์คือศูนย์กลางอำนาจเชิงสัญลักษณ์ ขุนนางคือพลังอำนาจเชิงปฏิบัติที่แท้จริง การเติบโตของอำนาจขุนนาง ขุนนางในอยุธยาไม่ได้เป็นเพียงผู้รับคำสั่ง แต่ค่อยๆกลายเป็นผู้สร้างระบบ หลายคนกุมอำนาจในท้องถิ่น มีไพร่พลนับพันคนอยู่ใต้บังคับบัญชา และยังสามารถสั่งการกองกำลังได้เอง การมีไพร่หลวงและไพร่สมทำให้ขุนนางมีอำนาจทางเศรษฐกิจด้วย เพราะพวกเขาใช้แรงงานเหล่านี้ในการก่อสร้าง สร้างบ้าน วัด หรือแม้แต่ทำไร่นาเพื่อสร้างรายได้ส่วนตัว แม้จะมีข้อห้ามเรื่องการเก็บภาษีส่วนตัว แต่ในทางปฏิบัติ ขุนนางระดับสูงมักมีรายได้เงาจากการค้าหรือการควบคุมแรงงาน จนบางครั้งร่ำรวยกว่าราชสำนักเอง มีบันทึกของบาทหลวงฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่กล่าวว่า ขุนนางใหญ่ในกรุงสยามแต่ละคน มีบ้านเรือนโออา มีคนใช้มากกว่า 200 และใช้เงินอย่างราชา นี่แสดงให้เห็นว่า อำนาจของขุนนางไม่ได้จำกัดอยู่แต่ในวัง แต่ขยายสู่เศรษฐกิจและสังคมในวงกว้าง การเมืองในวัง พันธมิตรและศัตรูในคราเดียวกัน แม้ขุนนางจะได้ชื่อว่าผู้ภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัว แต่ในทางการเมือง พวกเขาไม่ใช่กลุ่มที่เป็นเอกภาพ ในราชสำนักมีหลายกลุ่มอำนาจ บางกลุ่มใกล้ชิดฝ่ายใน ราชินี พระโอรส พระธิดา บางกลุ่มมาจากสายทหาร บางกลุ่มมาจากสายพระคลัง พ่อค้าการเงิน กลุ่มเหล่านี้มักแข่งขันกันเพื่อช่วงชิงความไว้วางใจจากพระเจ้าอยู่หัว เพราะใครได้ใกล้ชิดก็ได้อำนาจ ในบางยุค เช่น สมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา ขุนนางอย่างพระมหาเทพหรือเจ้าพระยาจักรี คนละคนกับรัชกาลที่หนึ่ง มีบทบาทสูงจนบางครั้งกลายเป็นมือที่สามที่กำหนดการสืบราชสมบัติ การแย่งอำนาจในวังจึงไม่ได้เกิดจากการกบฏเสมอไป แต่มักเริ่มจากการจัดขั้วขุนนางที่แข่งขันกันในเงามืด เสียงจากพงศาวดาร ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับหลวงประเสริฐมีบันทึกตอนหนึ่งว่า ขุนนางผู้ใหญ่ทั้งหลายต่างประพฤติเช่นเจ้าชีวิตตนเอง พระเจ้าแผ่นดินต้องทรงฟังเสียงขุนนาง หากขัดพระทัยย่อมเกิดขัดแย้งใหญ่ ประโยคนี้สะท้อนว่า แม้จะอยู่ภายใต้สมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่ในความเป็นจริง พระราชอำนาจมิได้เป็นสิ่งสมบูรณ์ เพราะต้องอาศัยการยอมรับจากขุนนางขั้นสูง หากขุนนางเหล่านี้รวมตัวกันเพื่อต่อต้าน ราชบัลลังก์ก็อาจสั่นสะเทือนได้ในพริบตา เมื่อความจงรักภักดีเป็นอาวุธ สิ่งที่ทำให้ขุนนางมีอิทธิพลเหนือราชาในบางยุค คือระบบความไว้วางใจ ขุนนางมักเป็นผู้ใกล้ชิดกษัตริย์ที่สุด รู้ความลับในวัง เส้นทางเสบียง การเงินและกองกำลัง ดังนั้นหากกษัตริย์ทรงเข้มแข็ง ขุนนางคือแขนขาที่ค้ำจุนราชบัลลังก์ แต่หากกษัตริย์ทรงอ่อนแอ หรือทรงระแวง ขุนนางเหล่านี้ก็อาจกลายเป็นศัตรูเงาได้ทุกเมื่อ และในประวัติศาสตร์จริง
ขุนนางหลายคนใช้ความใกล้ชิดนี้สร้างพันธมิตรลับ หรือเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆเพื่อเปลี่ยนแผ่นดิน ซึ่งสิ่งนี้คือจุดเริ่มต้นของบทต่อไป เมื่อขุนนางบางคนตัดสินใจก้าวข้ามเส้นจากผู้รับใช้ กลายเป็นผู้แย่งบัลลังก์ บทที่2อยุธยา ยุคที่ขุนนางเริ่มกลืนราชา ในสมัยอยุธยา ความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์กับขุนนางไม่ต่างจากดาบสองคม กษัตริย์ต้องพึ่งขุนนางเพื่อรักษาแผ่นดิน แต่ขุนนางเองก็ใช้โอกาสนั้นสร้างอำนาจของตน หนึ่งในเหตุการณ์ที่สั่นคลอนราชบัลลังก์มากที่สุดคือ เรื่องของขุนวรวงศาธิราช เขาเริ่มต้นจากขุนนางผู้ใกล้ชิดในราชสำนัก แต่ด้วยอิทธิพลของความใกล้ชิดพระสุริโยไทย และพระศรีสุดาจันทร์ทำให้เขากลายเป็นขุนนางที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุด แต่เมื่อพระเจ้าชัยราชาธิราชเสด็จสวรรคต ราชสำนักเกิดสุญญากาศแห่งอำนาจ และขุนวรวงศาธิราชได้ฉวยโอกาสขึ้นครองราชย์เอง เขาไม่ใช่เชื้อพระวงศ์โดยตรง แต่เป็นขุนนางที่กล้าก้าวข้ามเส้น ก้าวขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ นับเป็นครั้งแรก ๆ ในประวัติศาสตร์สยามที่ขุนนางโค่นราชบัลลังก์ได้สำเร็จ แม้รัชกาลของเขาจะอยู่ได้เพียงปีเศษ ก่อนถูกกลุ่มขุนนางฝ่ายตรงข้ามกำจัด แต่เหตุการณ์นั้นได้จารึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ว่าอำนาจในวังหลวงไม่ได้อยู่ในมือพระมหากษัตริย์เพียงผู้เดียว บทที่ 3 จากขุนศึกสู่เจ้า เจ้าพระยาจักรีและการสร้างราชวงศ์ใหม่ ข้ามเวลามาถึงปลายกรุงธนบุรี สยามกำลังวุ่นวายจากสงครามและการเมืองภายใน พระเจ้าตากสินมหาราช แม้จะเป็นกษัตริย์ผู้กู้ชาติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พระองค์ก็เผชิญกับการต่อต้านจากภายในราชสำนักเอง ในบันทึกหลายฉบับระบุว่า กษัตริย์เริ่มทรงเครียด วางพระทัยไม่ได้แม้แต่ข้าราชการคนสนิท จนเกิดความระแวงต่อขุนนางฝ่ายทหาร ในเวลาเดียวกัน ขุนนางผู้ทรงอำนาจมากที่สุดในกองทัพคือ เจ้าพระยาจักรี ทองด้วง ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้ภักดีต่อพระเจ้าตากสินมาโดยตลอด แต่ในช่วงปลายกรุงธนบุรี สถานการณ์เปลี่ยนไป เมื่อเกิดความวุ่นวายภายใน พระเจ้าตากสินทรงถูกปลดจากราชสมบัติ และเจ้าพระยาจักรีได้รับเชิญให้ขึ้นครองราชย์สถาปนาเป็นรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี นี่จึงเป็นอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่ขุนนางผู้มีอำนาจทางทหาร กลายเป็นพระมหากษัตริย์ โดยมีความชอบธรรมจากการกู้ชาติ และความว่างเปล่าทางการเมือง การเปลี่ยนผ่านครั้งนั้นไม่ใช่การก่อกบฏ แต่คือการสืบทออำนาจโดยขุนนางที่ได้รับการยอมรับทั้งจากราชสำนักและประชาชน บทที่ 4 ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น อำนาจที่ถูกจัดระเบียบ หลังจากนั้นรัชกาลที่ 1 ได้วางระบบราชการใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้ขุนนางแย่งอำนาจได้ง่ายอีกต่อไป โดยแบ่งอำนาจออกเป็น 4 กระทรวงหลัก และสร้างระบบราชการแบบลำดับชั้นแน่นท้า แต่ถึงอย่างนั้น ในประวัติศาสตร์ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็ยังมีขุนนางบางคนที่มีอำนาจมากจนราชสำนักต้องระวัง หนึ่งในนั้นคือเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรหรือจิตรบุนนาค ผู้นำตระกูลบุนนาคที่ครองอำนาจยาวนานตั้งแต่รัชกาลที่2จนถึงรัชกาลที่ 5 ตระกูลบุนนาคคือขุนนางสายบริหารที่มั่งคั่ง และทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย พวกเขาควบคุมการเงิน การทูต และเศรษฐกิจของแผ่นดิน จนได้รับฉายาว่า ขุนนางรวยกว่าราชา แม้จะภักดีต่อราชวงศ์จักรี แต่ในอีกมุมหนึ่ง พวกเขาก็เป็นกลุ่มอำนาจที่ราชสำนักต้องพึ่ง และต้องระวังในเวลาเดียวกัน บทที่ 5 เมื่อการเมืองเปลี่ยนรูป ขุนนางสู่ข้าราชการ เมื่อเข้าสู่ปลายรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นว่า อำนาจของขุนนางเริ่มขัดขวางการปฏิรูปประเทศ จึงเริ่มปฏิรูประบบขุนนาง เปลี่ยนจากระบบศักดินามาเป็นระบบราชการสมัยใหม่ และค่อยๆ ลดอำนาจของขุนนางลง ขุนนางหลายตระกูลถูกโอนอำนาจไปยังกระทรวง ทบวง กรม เกิดตำแหน่งเสนาบดีที่ต้องรับผิดชอบต่อราชการโดยตรง ไม่ใช่ต่อบุคคลหรือวงตระกูล นี่คือจุดเริ่มต้นของการสลายขุนนาง และเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นข้าราชการ ซึ่งอยู่ภายใต้ระเบียบและอำนาจของรัฐมากกว่าอำนาจส่วนตัว บทที่ 6 อำนาจในเงาไม่เคยหาย จากขุนนางสู่ชนชั้นนำใหม่ แม้ระบบขุนนางจะหมดไปในชื่อ แต่อำนาจในเงาก็ยังคงอยู่ เพียงแต่เปลี่ยนรูปเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ นักการเมืองและนายทุน ในศตวรรษที่ 20 ขุนนางเก่าหลายตระกูลปรับตัวเข้าสู่ระบบใหม่ บางตระกูลกลายเป็นชนชั้นนำทางเศรษฐกิจ บางตระกูลกลายเป็นนักการเมือง และบางคนยังคงสืบอิทธิพลอยู่เบื้องหลังการเมืองไทยจนถึงปัจจุบัน บทสรุป คือใครคือผู้ครองอำนาจที่แท้จริง เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดหลายศตวรรษ เราจะเห็นว่าประวัติศาสตร์ของสยามไม่ใช่เรื่องของกษัตริย์เท่านั้น แต่ยังเป็นประวัติศาสตร์ของขุนนาง ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งระหว่างราชาและประชาชน พวกเขาคือผู้ที่สร้างระบบ ค้ำจุนอำนาจ และบางครั้งก็ล้มมันลงด้วยมือของตนเอง คำถามที่ควรคิดต่อคือ อำนาจที่แท้จริงอยู่ที่ใคร คือพระมหากษัตริย์ผู้ครองบัลลังก์หรือขุนนางผู้คอยเคลื่อนไหวอยู่ในเงาแห่งราชสำนัก ขุนนางผู้โค่นราชบัลลังก์จึงไม่ใช่เพียงเรื่องในอดีต แต่คือกระจกสะท้อนการเมืองไทยทุกยุคสมัย ที่อำนาจมักเปลี่ยนมือ โดยคนที่เราไม่เคยเห็นบนเวที เมื่อเรามองย้อนผ่านประวัติศาสตร์ จะเห็นว่าราชบัลลังก์อาจเป็นของกษัตริย์ แต่อำนาจกลับอยู่ในมือของคนที่ไม่มีใครเห็น ขุนนางคือเสาหลักของแผ่นดิน และบางครั้งก็เป็นผู้สั่นคลอนเสานั้นด้วยตนเอง นี่คืออีกหนึ่งบทเรียนจากอดีตที่เตือนเราว่า อำนาจที่แท้จริงมักไม่ปรากฏอยู่ในแสงสว่าง หากคุณชอบเรื่องจริงจากประวัติศาสตร์ไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง ย้อนสยามเรื่องจริงจากอดีต แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป กับอีกหนึ่งเรื่องราวจากอดีต ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน